สวัสดีค่ะ สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาติดตามรับฟังข่าวประชาสัมพันธ์ของนักรบสีน้ำเงิน โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หก สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต จัดหาไก่ไข่ อาหารสำเร็จรูป อุปกรณ์สำหรับเลี้ยง และยาเวชภัณฑ์ ให้กับกลุ่มเกษตรกร ผู้เลี้ยงสุกร ตามโครงการเกษตรกรผสมผสาน ตามแนวทางพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมให้คำแนะนำการเลี้ยงไก่ไข่เบื้องต้น อัตราส่วนของการให้อาหารสำเร็จรูป ณ พื้นที่ความรับผิดชอบ ตำบลสองพี่น้อง ตำบลรับร่อ และตำบลท่าเซะ ในพื้นที่ของตำบลท่าแซะ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร และได้จัดชุดปฏิบัติงานก่อสร้างงานน้ำ พร้อมยานพาหนะและเครื่องจักรกล เข้าทำการติดตั้งอาคารบริการน้ำดื่ม เย็นสะอาด อาร์ โอ อัตราการผลิต สองร้อยห้าสิบ ลิตรต่อชั่วโมง ในขั้นตอนงานก่อสร้างฐานราก โครงสร้างอาคาร งานระบบท่อน้ำประปา งานระบบไฟฟ้า และงานสีอาคาร โครงการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนบ้านหัวหมากล่าง หมู่ห้า บ้านหัวหมากล่าง ตำบลช้างขวา อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี นี้ทั้งหมดเป็นภารกิจของนักรบสีน้ำเงิน ในการดูแลในเขตรับผิดชอบ จบข่าว พันจ่าอากาศเอกหญิง สริปะมลี อ่าน